ถนนเลียบชายทะเลเส้นทางอ่างศิลาสู่บางแสนวันนี้รถค่อนข้างชะลอตัวนะครับ โดยเฉพาะบริเวณด้านหน้าศาลหน่าจาที่อ่างศิลาอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีในวันนี้ ค่อนข้างจะมีชาวไทยเชื้อสายจีน และคนไทยหลาย ๆ ครอบครัวนะครับ ที่เดินทางมาสักการะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โดยเฉพาะบริเวณองค์ศาลเจ้าหน่าจา ซึ่งเชื่อกันว่าในช่วงตรุษจีนนี้ครับ ใครมีโอกาสได้มาขอพรจากองค์เทพเจ้าหน่าจา จะเปี่ยมไปด้วยความสำเร็จตามพรสี่ประการที่มีความเชื่อกันไว้นั่นก็คืออายุวรรณะสุขะพละ เจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้ง สี่ ประการเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ที่ศาลเจ้านาจาจึงคลาคล่ำไปด้วยผู้คนที่เข้ามาทำบุญขอพร เพื่อให้ทุกคนนั้นมีโชคดีตลอดตรุษจีนนี้รวมถึงให้หายจากโควิดไวๆ ประเทศไทยจะได้รอดพ้นจากสถานการณ์ที่ยากลำบากและก็เข้าสู่ปีใหม่จีน ปีใหม่ที่มีความสุขอย่างเต็มที่ในปีนี้เนี่ยครับ ซึ่งวันนี้หลายครอบครัวครับพากันมาใช้เวลาในช่วงบ่ายๆใกล้เย็นแบบนี้ครับ มาร่วมกันทำบุญ ตีกลองนะครับ แล้วก็บริจาคตามกำลังทรัพย์ที่สำคัญครับ บางคนก็จุดประทัด เพื่อที่จะบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเจ้าว่าวันนี้หลายหลายๆคนนั้นมีความตั้งใจ อยากจะเห็นเมืองชลบุรีนั้น ก้าวผ่านความยากลำบากและไปสู่ บรรยากาศแห่งการท่องเที่ยวโดยเฉพาะในช่วงไฮซีซั่นที่จะถึงนี้ให้กลับมาคึกคักมากยิ่งขึ้นครับ